สวัสดีค่ะลัคนามิถุนนะคะมาแล้วนะคะในช่วงเดือนสิงหากันยาเป็นคำทำนายช่วงสิงหากันยานะคะ ท่านที่เข้ามาชมช่องนี้ก็ แม่หมอจะบอกว่าแม่หมอดูลัคนาเป็นหลักนะคะท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ แต่ถ้าคุณดูแบบราศีแล้วมันไม่ค่อยตรงกับคุณคุณก็สามารถดูคลิปอื่นๆคำทำนายอื่นๆได้นะคะเพื่อที่จะมาปรับใช้กับชีวิตของคุณนะคะที่มันใกล้เคียงกับชีวิตของคุณมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายของคนลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหากันยากันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะสำหรับไพ่ของคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ เห็นหน้าไพ่แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะเห็นเดอะเดทประกบหน้าเลยนะคะ ก็ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ สำหรับ บางคนที่เข้ามาดูคลิปนี้บางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เกิดก็ได้นะคะในช่วง สิงหากันยาเนี้ยนะคะก็เรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอทำนายในเรื่องของการงานก่อนนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ถูกเลิกจ้างหรือว่ายังไม่ให้ถูกออกจากงานเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณให้ไปทำงานอย่างที่ไกลๆเลยนะคะ บางคนไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครบางคนนะคะ ที่ ไม่ได้ ถูกสั่งให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การ ยุบบริษัทถูกเลิกจ้างถูกให้ออกจากงานนะคะ ก็จะมีผลในส่วนของตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่เดอะเดท เป็นไพ่ในภพมรณะนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสที่ถอยหลังมา ในช่วงเดือน สิงหากันยาเนี้ยนะคะถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรเนี้ยมันเป็นภพมรณะของคุณนะคะ ก็เตรียมตัว รับมือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ต้องไปตื่นตระหนกวิตกตกใจนะคะเพียงแต่ว่าเราต้อง เข้มแข็งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าแม่หมอจะบอกว่าตัวช่วยของคุณดีอยู่นะทางฝั่งคุณพ่อทางฝั่งของคุณแม่เนี่ย เป็นแบ็กอัพที่ดีให้กับคุณเลยแหละนะคะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับคุณโดยเฉพาะทางฝั่งของคุณแม่เขาจะยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะใครที่ไปขอความช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ได้นะคะได้นะโดยเฉพาะฝั่งของคุณแม่นะคะจะมีโอกาสใหม่ๆมาให้กับคุณนะคะในส่วนของคุณพ่อนั้นนะคะก็จะช่วยเหลือ กับคุณนะคะแต่เป็นการช่วยเหลือที่เป็นลักษณะแบบว่าไม่ได้โอมากนะคะ คือเขาจะให้คุณน่ะ เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวคุณเองนะคะและยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับท่านใดที่บอกว่า คุณพ่อของคุณแม่เนี่ย ล้มหายตายจากไปแล้วนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะให้การช่วยเหลือคุณดีในช่วงนี้สำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายคุณพ่อหรือฝ่ายคุณแม่ของคุณนะคะให้การช่วยเหลือดีอยู่นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะคุณอาจจะมีโชคลาภ จากมรดกนะคะมรดกทรัพย์สินนะคะพินัยกรรมก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะบางทีคุณพ่อช่วงนี้อาจจะตัดสินใจแบ่งมรดกให้คุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะมีโอกาสสูงนะที่คุณลัคนามิถุนจะได้ทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์มรดกที่ดินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่ดินเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ช่วงนี้ อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะอาจจะต้องรอไปก่อนในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่ ตกงานว่างงานคนที่ถูกเลิกจ้างบริษัทถูกยุบอะไรประมาณนี้นะคะอยากจะทำมาค้าขายหรือว่าคนที่ประกอบธุรกิจทำมาค้าขายเนี่ย ทำยังไงถึงจะมีรายได้เข้ามาทำยังไงถึงจะขายดีนะคะ ในส่วนของลูกค้าเนี่ย กำลังซื้อไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะหรือว่าคุณไปอยู่ในทำเลที่ไม่ค่อยจะ มีกำลังซื้อเท่าไหร่หรือเปล่านะคะแต่ก็ยังพอได้อยู่นะไม่ได้ก็ไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าก็ยังพอขายได้แต่ขายได้ไม่เยอะ แต่ถ้าอยากจะขายดีนะ แนะนำให้เป็นเรื่องของ ขายออนไลน์นะคะขายออนไลน์ขายระยะไกลอะไรประมาณนี้เพราะว่าไพ่เดอะเดธประกบหน้ามันเป็นเรื่องของการนะก็จะส่งผลดีนะคะคนที่ทำงานประกันน่าจะมีรายได้ดีนะสำหรับคนมิถุนในช่วงนี้นะคะก็จะเข้ากับลักษณะไพ่เดอะเดธเหมือนกันนะคะ ในลักษณะของคนที่ทำงานแพทย์พยาบาลมูลที่ช่วยเหลือคนเจ็บคนเป็นคนตายหรือว่า หมอดูร่างทรงโหราศาสตร์พวกนี้นะคะจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบ จากไพ่ The Death เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ในตำแหน่งเนี้ยนะคะมันเหมือนกับเป็นเขาทำในส่วนของส่วนที่เข้ากับไพ่อยู่แล้วอะนะคะ มันจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลกระทบในเรื่องของการงานเท่าไหร่ ถ้าเป็นในส่วนของแพทย์พยาบาลนะคะแล้วก็คนที่ทำงานช่วยเหลือคนเจ็บคนตาย แต่ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีผลกระทบเหมือนกันนะคะบางคนถูกเลิกจ้างถูกให้ออกจากงานตกงานว่างงานอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามันจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณไม่สามารถทำงานต่อไปได้อาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยโรคโควิดบางคนติดโควิดนะคะต้องรักษาตัวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคนเมถุนคุณไม่ต้องคิดว่าชีวิตของคุณมันโชคร้ายเกินไปนะถึงแม้ไพ่เดเน่จะขึ้นประกบหน้าคุณแต่มันมีไพ่ที่ดีที่ สู้กันได้เลยนะคะนั่นก็คือไพ่เดอะซันนะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่ที่ เรียกว่าเป็นหนึ่งในสำรับไพ่ใหญ่ๆที่ ดี อันดับต้นๆเหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ The Sun นะคะแล้วก็มีไพ่ Justice ที่เข้ามานะคะก็เรียกว่า ใครที่อยู่ในช่วงของการสอบ เกี่ยวกับศาลนะคะผู้พิพากษานะคะอัยการ ทนายเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย น่าจะดีนะในช่วงนี้นะคะน่าจะดี คุณอาจจะสอบได้เป็นทนายความเป็นอัยการก็ได้ในช่วงนี้นะคะมันก็ไม่ได้เสียหายไปซะทุกคนนะคะสำหรับไพ่ที่ขึ้นมาลักษณะนี้นะคะแต่จะเป็นผลดีกับคุณมากกว่า เพราะว่าไพ่ในอนาคตของคุณเป็นไพ่เดอะซันด้วยนะคะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็คนมิถุนน่ะ จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมในอนาคตนะใกล้ๆเนี้ยนะคะจะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะในช่วงอนาคตที่จะใกล้เนี้ยนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ตกงานว่างงานแล้วนะคะ ที่แม่หมอจะแนะนำก็คือ พยายามหารายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะ ใครที่ขายของเนี่ยก็เน้นขายของออนไลน์ขายของระยะไกลจะดีนะคะถ้าขายประกันก็ อาจจะโอเคอยู่ในช่วงนี้ถ้าขายประกันนะคะรายได้ของคุณก็จะมาจาก เงินเก่าๆก็ได้นะคะเงินตกเบิกเงินเก่าๆเงินมรดก เงินสินไหมทดแทนนะคะ รายได้หรือว่าลาภผลจากพินัยกรรมนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ แต่ว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยบอกคุณว่า ช่วงที่คุณไม่มีอะไรทำช่วงที่คุณว่างงานช่วงที่คุณไม่รู้จะทำอะไรนะคะอย่านั่งเพ้อฝันจินตนาการไปวันๆนะคะให้หาอะไรทำ ถ้ามันไม่มีทุนที่จะลงทุนทำอะไรเลยในช่วงนี้คุณก็หาความรู้จากอินเทอร์เน็ต YouTube นะคะอยาก เปิดร้านตัดผม ลองไปดูคลิปตัดผมดูเขาตัดยังไงนะคะหรือว่าใครอยากทำอาหารก็ไปดูคลิปทำอาหารดูว่าเขาทำอะไรยังไงนะคะฝึกปือฝีมือไว้นะคะฝึกฝนให้ตัวเองมีวิชาชีพติดตัวนะคะ YouTube เนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะก็ไปดูใน YouTube เรียนภาษาเพิ่มเติมก็ได้ในช่วงนี้นะคะไพ่บอกคุณแบบนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดนะคะถ้าคนที่เข้ามาช่วงนี้ไม่ค่อยจะจริงจังตัวเขาเองอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะดังนั้นความสัมพันธ์ก็เลยจะยังไม่ค่อยจะชัดเจนแล้วก็มั่นคงนักนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาหาคุณนะคะก็จะออกแนวแบบว่า เป็นคนที่มีคนชอบเยอะ popular อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะคนโสดก็มุ่งทำมาหากินทำงานทำเงินไปก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงนี้คุณอาจจะเรียกว่า รายได้ค่าใช้จ่ายก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้ก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์นิดนึงเนาะไม่เชิงว่าไม่มีเงินนะ มีแต่ไม่เยอะ ต้อง เรียกว่าใช้สอยอย่างประหยัดนะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เรียกว่าถ้าเป็นคนที่คุยกันระยะไกลอ่ะ ความสัมพันธ์ก็น่าจะประคับประคองไปได้นะ แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆก็อาจจะมี โอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ได้ เพราะในฝั่งของคู่ครองคนรักของคุณอะ หรือว่าคนคบคนคุยของคุณอะนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีคนมาชอบมารักมาชอบเยอะ อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ ส่วนถ้าใครที่อยาก จะจบปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์อะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสนะคะ แต่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะจบไป คุณก็จะเรียกว่าน่าจะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่นะคะ เพราะว่า The Sun ขึ้นนะคะ แล้วก็ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ก็เรียกว่าระมัดระวังคู่ของคนรักของคุณนิดนึงนะ ใช้จ่ายอย่าง ประหยัดนิดนึง อย่ามือเติบนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ ซื้อของออนไลน์เข้าบ้านไม่ขาดเลยอะไรประมาณนี้ ก็ต้องระวัง กระเป๋าจะฉีกด้วยนะคะสำหรับคน ลัคนามิถุนนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะใช้เงินมือเติบหรือว่าซื้อของเยอะในช่วงนี้นะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของ คนช่างเลือก หรือว่าเห็นอะไรก็อยากได้อยากซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนั้น หรือว่าช่วงนี้ คู่ครองคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามารักมาชอบเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นออกแนวๆนั้นนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ก็ ถามว่ามัน เสียหายไหมแม่หมอไม่เห็นของไพ่ของความเสียหายรุนแรงเท่าไหร่นะ คือถ้าจบก็จบกันไปเลยหลายๆคนอะจบเพราะความห่างไกลก็มี แต่ไม่ได้จบเพราะว่าทะเลาะขัดแย้งกันรุนแรงตีกันอะไรประมาณนี้ไม่ถึงนะ แต่มันจะเหมือนว่า ความห่างไกลทำให้ค่อยๆห่างๆกันไปแล้วก็จบกันไปในที่สุดในบางคนบางคู่นะคะ จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า แต่ว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆก็จะเริ่มต้นขึ้นเหมือนกันนะคะ คนลัคนามิถุน นะคะ จะเหมือนคนที่เหมือนไม่ค่อยจะเปิดใจนะคะ เหมือนอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะไรประมาณนี้ในสายตาคนอื่นนะ แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ปิดใจนะ หัวใจของคุณเปิดพร้อมรับรักใหม่ๆเสมอนะคะ Ace of Cups ขึ้นตำแหน่งที่ 9 ความรู้สึกของคุณนะคะ พร้อมที่จะเจอความรักใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะ อีกอย่างที่แม่หมอจะแนะนำแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะสำหรับคนลัคนามิถุน เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยระวังเพราะว่ามันประชิดตัวคุณเลยนะคะ The Death นะคะ บางคนเนี่ยเผลอๆอาจจะติดเชื้อโควิดแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีตัวช่วยเยอะแม่หมอว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณ เรียกว่าเจอพายุฝนกระหน่ำกับชีวิตคุณก็จะเจอแสงสว่างแล้วสำหรับ The Sun เข้ามาในตำแหน่งอนาคตเนี่ยนะคะ ในหลายๆคนที่ผ่านอุปสรรค นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์มาได้หลังผ่านไปเดือนตุลาคมอาจจะมีเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้นได้นะคะ และก็ในส่วนของ คนที่แต่งงาน อาจจะตั้งครรภ์มีบุตรได้นะในอนาคตนะคะถ้าใครที่ยังไม่มีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะบุตรของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นบุตรชายสูงนะคะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะบางคนอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะแต่เป็นการท่องเที่ยวที่มีความสุขนะคะในอนาคตนี้นะคะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ แต่แม่หมอว่า ถึงไพ่เดเดตประกบหน้าแม่หมอว่ามีไพ่ใหญ่ๆที่ขึ้นมาช่วยคุณเยอะก็เรียกว่า ดูแลตัวเองดีๆในเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บป่วยด้วยนะคะสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ